เกือบ สี่ร้อย คนใน Google Map ให้คะแนนรีวิว ห้า ดาวเต็ม ไม่มีหักสักคะแนน ที่นี่คือ The Hidden Gem Pool Villa Pattaya Pool Villa เปิดใหม่ มาพร้อมกับความหรูหราไม่ซ้ำใคร สามารถสนุกได้ทั้ง indoor และก็ outdoor มีsunken seat ขนาดใหญ่อยู่กลางบ้าน ไม่ว่าจะเป็นปาร์ตี้หรือนั่ง enjoy ชิลๆก็สามารถทำได้ แต่ขอเล่าตั้งแต่ก้าวเข้ามาจะพบกับห้องโถงโปร่งโล่งพร้อมมุมพักผ่อนครบทุกสไตล์ มีห้องพักให้ถึง หก ห้องครับ โดยที่แต่ละห้องครับตกแต่งออกมาธีมแตกต่างกันหมดเลย อย่างห้องนี้นะครับจะชื่อว่าแมนฮันตันเป็นธีมสีแดงครับ อย่างสีน้ำตาลก็เอสเปรสโซ่มาตินี่ สีชมพูก็เป็น Pink Lady ครับ และอย่างห้องนี้ครับชื่อว่า Classic Whisky มีท้องฟ้าจำลองอยู่ภายในห้องนี้ด้วยครับ และยังมีห้องอื่นๆอีกมากมายนะครับให้ลูกค้าสามารถมาเลือกกันได้เลยนะครับผมและลืมบอกไปครับ ทุกห้องนอนจะมีห้องน้ำทุกห้องน้ำจะมีbathtub ให้ด้วยครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดแชร์ไปให้เพื่อนหรือครอบครัวดูกันนะครับผม เพราะว่าที่นี่สามารถรองรับได้ตั้งแต่ สิบสี่ คนถึง สามสิบห้า คนเลยครับ และเรายังมีservice เพิ่มเติมต่างๆ ให้กับลูกค้าด้วย ใครอยากจะมาพักผ่อนที่พัทยานะครับ อย่าลืมนะครับมาที่ The Hidden Gem Pool Villa Pattaya ครับ รับรองไม่มีผิดหวังแม้แต่นิดเดียวครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ สามารถทักเข้ามาได้เลยนะครับ ยินดีต้อนรับครับ